โอ้โหดู
ชิ้นใหญ่ยังคะทุกคน
ร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่านี้มันจะเหมือนแป้งนานที่อินเดียไหมคล้ายคล้ายจังไดจักพัน
นี่ไงนี่ไงโรตีงาดำหมูสองหมื่นโรตีงาดำใส่น้ำตาลเอาอันไหน
อ๋อ เอานี่ดีกว่านี่
อันนี้งาดำ
อยากกิน original เขาอยากเขาอยากกินแป้งมันนะซื้อ
สาม
อ่า
อ่ะอันนี้อุ้ยหอมเนาะ
เออ หอมหอมอ๋อนี่นี่เขาสีล่องเฮดเบิง
นี่ เพื่อนโรตีวะ
ใช่แมน
โรตีงาดำ
มีใครเคยกินบ้างครับคล้ายๆแป้งนานไหมนี่ไงเขากำลังหมุนอยู่
อ๋อนั่นเด็กข้าวหมุน
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูโอ้ โอ้นี่ไงคุณ แล้วเขาก็จะ
นวดแป้งนวดแป้ง
นวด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 
นวดนวดนวดอ๋อเขาใส่หมอบอ
เออเขาใส่หอมในตรงนึง
บอ
ใส่ใส่อันนี้หัวหอมให้มันเข้าไปในอันนี้มันจะได้หอม
เดี๋ยวลองมาซิมเบิง
อ๋อนี่ไงพี่ก็ทำ อ๋อน่ะ อ๋อเขาใส่งาด้วยนี่เห็นไหม นี่ครับ พอใส่งาเข้าไปแล้วครับก็จะบด อืม อุ้ยร้อนๆเลย คิดถึงอินเดียจำได้ไหมที่เราไปกินแป้งนานอยู่ที่อะไรนะอินเดียเนาะ
เออ ไปกินน่านเออ อากาศเย็นๆ
เออหอมเลยอยากลองชิมนี้ดูนี่เห็นไหมอ๋อนี่ไงครับเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยว แปะเข้าไป
อ๋อนี่เขาแปะทั้งขางเลยลุงนี่มาเบิ้งนี่ลุง
นี่นี่นี่อ๋อนี่ไง นี่ครับเขาแปะไปแล้วน่าจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลองซิมเบิงเฮ้ย นี่ครับมันจะมีความหอมแล้วแป้งอย่างนี้
มันน่ากินมากเลย
มาลองซิมเบิงซิมเบิงโอ้นี่ไงมันเริ่มมันเริ่มพองแล้วเริ่มพองขึ้นแล้วครับ
เริ่มต้นสิบพัน อ๋ออันนี้คืออันไส้หมูลุง
อ๋อนี่นี่นี่แบบหมูเขาจะสิ
สองหมื่นนะ
อืมอันนี้หนึ่งหมื่นกีบสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ประมาณสิบห้าบาท
เดี๋ยวมาลองกินเบิ้ง
เดี๋ยวมารอดูนะจะเป็นยังไง
มันพองเหรอลุงมันพองเหรอ
ไหนขอดูหน่อยอ๋อนี่ไงมันเริ่มพองแล้ว
โรตี
คล้ายๆแป้งนานอินเดียอันนี้เราแบบแบบไม่ใส่หมู
อันนี้เป็นแบบ original หนึ่งหมื่น
อุ้ยยังไงเริ่มพองแล้วนี่ครับจะเริ่มพองขึ้น
จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
หนึ่งหมื่นกีบนะครับอันนี้ประมาณสิบห้าบาทอุ้ยดาวนี่เสร็จแล้วนะ โอ้โหนี่ครับเสร็จแล้ว
เออ
เดี๋ยวมาลองชิมดู อ่านี่ครับดาวมาแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมดูโอ้โหดู
ชิ้นใหญ่ยังคะทุกคน
ร้อนๆเลยนะ
อู้หอม
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่านี้มันจะเหมือนแป้งนานที่อินเดียไหม นี่เดี๋ยวดูความยืดเฮ้ย นี่ครับอันนี้คือเขาเรียกว่าโรตีนะครับ โรตี เป็นยังไง
อืมคล้ายๆแป้งนานเลย
คล้ายๆแป้งนานใช่ไหมมันจะหอมๆใช่ไหม
อืม หอมๆกรอบๆลุงฉันว่าเธอชอบมาก
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นกีบนะครับหนึ่งหมื่นกีบก็ประมาณสิบห้าบาท
อืม
หนึ่งหมื่นกีบนะครับประมาณสิบห้าบาท
เฮ้ยหอมกรอบ
อันนี้เป็นเรทอัตราแลกเปลี่ยนนะครับช่วงนี้นะครับ
เขาเรียกว่าแผ่นบางกรอบกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
มันกรอบข้างนอกก็นุ่มข้างใน แป้งหอมมาก
นี่ นี่ครับร้อนๆเลยคล้ายๆคล้ายๆแป้งนานไหมที่อินเดีย
คล้ายๆกัน
หอมเนาะ
ใช่
เฮ้ยหอมมากนี่ที่อยากกินนะเพราะเราไปชิมแป้งนานที่อินเดียอร่อยมากเขาจะทำสดๆเลย
ยิ่งตัวมันตรงไม่ไหม้อะลุงมันกรอบอร่อยมากหอมมากเลย
อ่า เดี๋ยวมาลองชิมหน่อย อืม
ซิมบ่ซิมบ่
คล้ายๆแป้งนานอินเดียลองไหม
บอกมันมันเคยไปกินเนาะ
ไม่ไม่แบบอยากให้ลองสัมผัสเนี่ยบอ
มันเคยกินอยู่บ่แป้งนาน เออซิมเบิง
อืม เป็นไง แซ่บปะ
มันมันมัน
มันมัน
มันต้องจิ้มนมเนาะน่าจะ
กินได้เพลินเออเนาะ
อืม
เหมือนอารมณ์แป้ง
นี่นะ
เนาะ
อืม
กินเพลินนะอย่างเงี้ย
อืม
มันหอม อืม